อาจารย์ก็เริ่มสอนกันแล้วนะคะ เพื่อนๆเขาตั้งใจเรียนกันมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องวีมหิดลทุกคนนะคะ วันนี้พี่ทอฝันจากคณะเภสัชมหิดลปี 1ค่ะ วันนี้พี่มีเพื่อนอีกคนหนึ่งด้วย
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อดีมนะคะ มาจากคณะเภสัชมหาลัยมหิดลปี 1เหมือนกันนั่นเองค่ะ
พวกเราสองคนจะพามาทำอะไรคะพี่ดีม
วันนี้นะคะพวกเราสองคนนะคะจะพาไปดูว่าพวกเราน่ะปี 1อ่ะใช้ชีวิตยังไงบ้าง เรียนอะไรบ้าง กินอาหารที่ไหนกันบ้างเนี่ยค่ะ
เราจะนั่งแทมจากคอนโดดีนะคะ ซึ่งคอนโดดีก็คือหอที่พวกเราอยู่นั่นเองนี่เลย่
ใช
คอนโดดีเนี่ยก็คือคอนโดของมหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งจะไม่ใช่หอในใช่ไหมพี่ดิม
คือมันจะมีทั้งแอร์สามารถอยู่ได้สองคนได้แล้ว
หรือว่าอยู่คนเดียวก็ได้ใช่ไหมโดยวันนี้นะคะเราจะพาน้องๆทุกคนไปขึ้นแทมกันค่ะเฮ้ยแทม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 เนี่ยแล้วนี่เป็นสิ่งที่แบบว่าเสียใจที่สุดก็คือ
ใช่
การที่แทมผ่านหน้าเราไปโดยที่เราไม่ได้ขึ้นแทมนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุด เวลาน้องมาขึ้นแทมที่มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ก็จะมีป้ายแทมตรงนี้เลย แล้วก็จะมีนี่เลย เขาก็จะรู้ว่าตรงนี้เป็นจุดรอแทมกันนะ
แทมของเรานะคะก็จะมีทั้งหมดสี่สายสี่สีนั่นเองค่ะ แต่ว่าที่ผ่านคอนโดดีของพวกเราก็จะมีสายสีแดงแล้วก็สายสีน้ำเงินนั่นเองค่ะ
เราก็สามารถดูได้เลยเนาะว่าสายตรงไหนอะไปยังไง โดยที่มันจะมีลูกศรอยู่เห็นไหม ซึ่งตารางเวลานะคะก็จะมีตามนี้เลย น้องๆก็สามารถดูได้หรือไม่เราก็สามารถโหลดแอปได้เนาะ
MU แทม
อายุแทมใช่
MU แทม
รถแทมของเรามาแล้วนะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยตอนเช้าอ่ะเราสองคนมีจักรยาน แต่ถ้าใครไม่มีจักรยานนะคะ ก็สามารถไปเช่าจักรยานได้ที่จักรเซ็นเตอร์เลย
ใช
ซึ่งจะอ่ยู่ใกล้ๆกับ MLC กับหอในใช่ไหมเห็นน้องวันกันไหมเอ่ยเห็นเปล่า อันนั้นนะคะ คือกองทุนมหิดลยั่งยืนนะคะ แอบขาย
ลงไปนะ
ทุกคนคะนั่งแทมอย่าเพลินนะคะ เพราะว่าเราลืมกดแล้วมันเลยมาแล้ว
<laughs>
นั่งแทมแล้วก็อย่าลืมดูป้ายที่ลงด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเลยนะคะ นี่นะคะเราก็ถึงคณะสังคมแล้ว
ใช่แล้ว
นี่เลยนี่คือคณะสังคม เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวเราจะเข้าไปกินข้าวกัน นี่เลยโรงอาหารสังคมของเรา ซึ่งร้านข้าวนะคะ แล้วก็มีร้านโปรดอีกร้านหนึ่งก็คือร้านนี้เลย
ฉันไม่กินอะไรดีอะ
ปกตินะคะ ชอบกินข้าวหมูแดง
ส่วนพี่นะคะชอบกินผัดไทยแต่วันนี้เขาปิด อร่อยมากผัดไทยเราหารสังคม
ปิดอีกแล้ว โอ้ จุกๆเลย ตอนนี้เราก็ได้ข้าวแล้วเดี๋ยว ตอนนี้นะคะเรากินข้าวกันเสร็จแล้ว
ใช่
เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปเรียนนะคะ
ตึก L1 กัน
ใช่ ซึ่งวันนี้นะคะ วิชาแรกที่เราเรียนก็คือ
แคลคูลัส
ต่อจากแคลเนี่ยเราก็จะเรียนเป็นวิชา bio sci นะคะ ซึ่ง bio sci เนี่ยเราก็จะเรียนรวมกับเพื่อนทันตะแล้วก็สัตวะด้วย
ใช่ก็เรียนกับคณะอื่น
นี่ ใช่ อาจารย์ก็เริ่มสอนกันแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเรียนก่อนนะคะ นี่คือสภาพหลังเรียนแคลเสร็จนะคะ
ๆยมมาก
เพื่อนๆเป็นไงบ้างคะ
สนุกมากครับ
สวัสดีค่ะพี่ปิ่น นี่ต้องจะเรียนสุดๆ เรียนค่ะเป็นไงบ้าง รู้เรื่องไหม
สมองไหลหมดแล้ว หยอหยอนะ
ตรงนึง
แกดูสิ
โอ
เพื่อนๆเขาตั้งใจเรียนกันมาก
้
นี่คือเพื่อนๆที่ตั้งใจเรียนกันนะคะ
ใช่
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับอาจารย์ที่สอนวิชาแคลคูลัสค่ะ ให้อาจารย์ฝากถึงกับน้องๆม.ปลายหน่อยที่แบบว่าจะเข้ามหิดล
ยินดีต้อนรับทุกคนมาเรียนมหิดลนะคะ มาเรียนด้วยกันเนาะสนุกแน่นอนนะคะ ก็อาจารย์ใจดีทุกคน เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ แล้วเจอกันค่ะ
เราเจอคนนี้ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อหม่งครับ
มาจากคณะ
มาจากคณะแพทย์ศิริราช
ชีวิตปีหนึ่งเป็นไงบ้างคะ
ตอนนี้ปีหนึ่งตอนกลางภาคก็คือสบายมากวิชาเรียนแบบชิลมีเวลาว่างเยอะ
แล้วกิจกรรมในศิริราชมีอะไรบ้าง
ส่วนใหญ่ศิริราชวันพุธบ่ายเขาก็จะมีกิจกรรมตลอดพวกแบบไปทำเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วส่วนตัวหมุงได้เข้าเวิร์กช็อปอะไรไหม
อืม ใช่ก็มีไปเข้าเวิร์กช็อปพวกแบบ 3D Printing บ้างแล้วก็พวกไปฟังบรรยาย
แบบฝากถึงน้องม.ปลายที่แบบจะเข้ามหิดลหน่อย
ถ้าน้องๆอยากเข้ามหิดลก็มาเลยบรรยากาศดี เพื่อนๆพี่ๆน่ารักทุกคน
มหิดลของเรานะคะ ไม่ใหญ่เลยใช่ไหมนาโน
ไม่ใหญ่เลยนะครับแต่ว่ามีเพื่อนไป10คณะแล้วนะตอนนี้
สวัสดีก้อง นี่ก็คือเพื่อนจากมูเก้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับผมก็เจอกันตอนเรียนมุกเก้ครับผมอยู่ sec เดียวกัน
แล้วชีวิตในรั้วมหาลัยมหิดลเนี่ยในศาลายาเนี่ยเป็นไง มีความสุขไหม
ชีวิตในรั้วมหาลัยมีความสุขดีครับผมเพื่อนก็เยอะแล้วก็ทุกคนเป็นมิตรอบอุ่นมาก
ก็อยากให้น้องๆตั้งใจนะผมเชื่อว่าแบบว่าน้องๆทุกคนทำได้อยู่แล้วนะผมก็ เต็มที่แล้วก็อีกไม่กี่เดือนแล้วก็ขอให้เต็มที่ที่สุดครับผม
ชื่อไทยครับผม
เมื่อกี้เราเรียนวิชาอะไรเอ่ย
ก็เรียนวิชา Bio Sci นะครับ ก็ค่อนข้างจะสนุกครับผมเพราะอาจารย์ก็สอนกันค่อนข้างดีอาจารย์ที่นี่เขาสอนแบบเน้นความเฮฮาบนแบบความมีสาระของเนื้อหาอะไรแบบนี้แหละครับ
นี่มีพี่เติร์กด้วย เรากำลังจะเดินไปไหนกันคะ
เดินไปตึก LA ครับ ไปเรียนภาษาอังกฤษ
พวกเราสามคนนะคะ อยู่ sec อังกฤษเดียวกันเนาะ ซึ่งวิชาภาษาอังกฤษของเราเนี่ยก็จะแยกจัดกลุ่มเรียนเนี่ยโดยคะแนน MUEL นะคะ
แล้วก็ระหว่างนี้ที่เขาตั้งเต็นท์กันอยู่ใครเห็นเต็นท์
อุ้ยเห็นไหม
ใครเห็นเต็นท์กันอยู่นะครับเขาก็กำลังเตรียมงาน
ใช่ เพราะว่าวันนี้ที่เราถ่ายเนี่ยเป็นวันพฤหัสนะคะ แต่ว่าทุกๆวันศุกร์เนี่ยเราจะมีตลาดนัดวันศุกร์ซึ่งจัดอยู่ตรงนี้เลย
ใช่ตลาดที่นี่ราคาค่อนข้างที่จะย่อมเยาว แล้วก็มีให้เลือกหลากหลาย มีร้านค้าจากหลายที่มารวมกันอยู่ในที่แห่งเดียวกัน แล้วก็ในส่วนของค่าใช้จ่ายนะครับ ก็ไม่ได้แพงมากเหมาะสมสำหรับราคามหาลัยประมาณนี้ครับผม
ดีมากตอนนี้นะคะเราเดินมาถึงคณะศิลปศาสตร์แล้วนี่ สิริวิทยาของเรา วิชาที่เรียนใน LA นะคะ หลักๆเราก็จะมีอยู่ 2 วิชานะคะ ก็คือ 1 วิชามูเก้2ก็คือวิชาภาษาอังกฤษที่เรากำลังจะไปเรียนนี่แหละค่ะน้องๆหลายๆคนก็คงสงสัยแล้วแหละว่าวิชามูเก้คืออะไร
วิชามูเก้ก็จะเป็นวิชาที่ ทุกๆคณะนะครับได้มาเรียนรวมกัน คือเราจะได้เจอเพื่อนต่างๆ คณะกันมากมาย แล้วเราก็ได้สร้างสนิทสัมพันธ์ใหม่ๆกับเพื่อนต่างคณะได้ด้วยเช่นกัน ของมูเก้ก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรม แล้วก็นิสัยที่ดี คุณภาพที่ดี แล้วก็สมบัติของนักเรียนของมหิดลนะครับ
แล้วในวิชาเรียนมูเก้เนี่ยเราก็จะมีทำโครงงานกันด้วยเนาะซึ่งเราเพิ่งเริ่มเข้าโครงงานไปเองใช่
Program can from fake news on the internet อันนี้บทที่ 10 นะคะ And the last one, in what ways can technology
ตอนนี้เข้าอังกฤษเราก็คือเดี๋ยวอาจารย์ให้ทำงานกลุ่ม แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะแจกงานที่เราเขียนแล้วก็คอมเมนต์ให้แล้วก็ส่งกลับไป
เป็นการปรับปรุง
ใช่
เพื่อคาบหน้าเราจะได้เขียนแบบรายงานดีๆมากขึ้นประมาณนี้
แล้วเราก็ต้องสอบ writing ด้วย
ใช่
นี่นะคะเราเรียนภาษาอังกฤษเสร็จแล้ว เราอยู่กับคนนี้เลย เรียนเป็นไงบ้างเอ่ย
ก็เทอมหนึ่งแบบยังไม่มีวิชาคณะค่ะ ก็จะมีเป็นแบบวิชาพื้นฐานก่อน แต่ว่าก็ยากยากอยู่ค่ะ
อันนี้นะคะเป็นบรรยากาศตอนระหว่างเปลี่ยนคาบเนาะก็จะมีนักศึกษาเดินแบบว่าเปลี่ยนคาบเปลี่ยนห้องเรียนกันเยอะมากๆเลย ไปปังสวัสดีค่ะ นี่คือบรรยากาศตอนช่วงระหว่างเปลี่ยนคาบนะคะ บางคนก็จะเข้ามาเรียนภาษาอังกฤษ บางคนก็จะเข้ามาเรียนมูเก้ค่ะ นี่กลับมาเจอกับพี่ดีอีกแล้วนะคะ
ใช่
แล้วก็มีคนนึงทะดานไปเรียนอะไรกันมา
เพิ่งไปเรียนมูเก้กันมาค่ะ
เป็นไงบ้างมูเก้
เก้เหรอ ก็เจอเพื่อนคณะต่างๆ เยอะมาก ก็แบบได้รู้จักเพื่อนๆเยอะดี วันนี้ก็ทำโครงงานกันคิดหัวข้อได้แบบออกความคิดเห็นกันแต่ละคนดีค่ะ
เราจะไปไหนกันต่อคะพี่ดีม
เราจะเดินไปเล่นปิงปองกันค่ะที่ MLC
ที่ MLC ของเรานะคะ มีห้องปิงปองด้วยใช้ฟรีด้วยอย่าลืมไปใช้กันนะคะ แล้วหลังเลิกเรียนนะคะ เราก็ได้นัดกับสาวทันตาสุดสวยคนนี้ทะเดน วันนี้พิงเอาอะไรมาให้
เอาของรางวัล จากการตักไข่ที่งานเพื่อฟันมาให้
งานเพื่อฟันคืออะไรเอ่ย
เป็นงานของคณะทันตแพทยศาสตร์ที่จะจัดทุกปีนะคะ ภายในงานก็จะมีพวกให้ความรู้แล้วก็มีตรวจฟันด้วยค่ะ
ในของเรามีอะไรบ้างเอ่ย
มีแมสมียาสีฟันมันคือน้ำยาบ้วนปาก
จริงๆแล้วรางวัลใหญ่คือทีวี
<laughs> ของจากสาวทันตาสุดสวย แล้วพี่พิงค์เนี่ยเรียนทันตะมหิดลปี 1เนี่ยชีวิตเป็นไงบ้าง
ก็ ถ้าไม่นับเรื่องเรียน <laughs> ชีวิตที่ศาลายาคือดีมาก แล้วก็แบบสิ่งแวดล้อมมันดี มันสวยมาก แล้วก็ต้นไม้ก็เยอะด้วย มีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะเลย
พี่พิงค์น่ารักขนาดเนี้ยพี่พิงค์มีมุมโปรดที่ไหนบ้างในมหิดลศาลายาของเรา
ก็เป็น ที่ คณะดุริยางคศิลป์สวยมาก
แล้วทำไมถึงชอบคะ
เพราะว่าแบบมันดูเท่ดี
มันมีปลาคาร์ฟด้วยใช่
มีบ่อปลาคาร์ฟด้วย
มีปลาคาร์ฟด้วยก็สามารถให้อาหารปลาคาร์ฟได้ ได้เหรอ ได้เหรอ
ได้เหรอ
ได้ <laughs>
บ๊ายบาย
เราก็อยู่กันที่ MLC นะคะ หรือว่าศูนย์การเรียนรู้มหิดลค่ะ ซึ่งที่นี่เรียกได้ว่าเป็นศูนย์กลางอย่างแท้จริงเลยค่ะ เพราะว่าเรามีทั้งโรงอาหาร ห้องปิงปอง ฟิตเนส ห้องดนตรี ห้องบอร์ดเกม MU Friend หรือว่าห้องชมรมต่างๆนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าครบจบหมดที่เดียวเลย ก่อนกลับหอนะคะทอฝันขอตัวไปซื้อครีมอาบน้ำก่อนนะคะ โดยเรานะคะจะมาซื้อกันที่ MU Refill นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ MU Refill คืออะไรคะ
ร้าน MU Refill นะคะจะเป็นร้านที่ส่งเสริมให้นักศึกษาและบุคลากร มหาวิทยาลัยมหิดลได้รู้จักรักษาสิ่งแวดล้อม แล้วก็มีส่วนร่วมในการรักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ ก็คือเราจะให้นำบรรจุภัณฑ์เก่ามา refill ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่เราใช้ประจำทุกวันค่ะร้านเราจะมีอยู่ด้วยกันอยู่ 4 ตู้ก็คือตู้แรกจะเป็นแชมพูครีมนวด แล้วก็ส่วนตู้ที่ 2 จะเป็นสบู่เหลวแล้วก็เจลอาบน้ำค่ะ แล้วก็ส่วนตู้ที่ 3 จะเป็นน้ำยาล้างจานน้ำยาถูพื้นน้ำยาล้างห้องน้ำแล้วก็ส่วนตู้สุดท้ายจะเป็นน้ำยาซักผ้ากับปรับผ้านุ่มค่ะMU Refill ของเรานะคะ ก็คือมีช่องทางการติดต่อ 2 ช่องทางก็คือจะมี IG กับ Facebook ค่ะ ก็คือชื่อว่า MU Refill
ถ้าน้องๆคนไหนสนใจนะคะ อย่าลืมมา MU Refill กันเยอะๆนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือ One Day With นักศึกษาปี 1 ที่มหิดลศาลายากับพี่ทฝันเองค่ะ ใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง We Mahidol ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พี่ทฝันขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย น้องๆรู้กันไหมเอ่ยว่ามหิดลของเราอ่ะเป็นมอที่ไม่มีรั้วนะคะ นี่เห็นไหมว่ามอเราไม่มีรั้วศาลายาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่กันแค่ปี 1เนาะแล้วก็ปี 2 เป็นต้นไปเนี่ยก็จะแยกย้ายไปตามแต่ละคณะ ซึ่งมันก็
ใช่เราอยู่แค่สายาแค่ปีเดียวเองนะคะ
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน